สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ ผมอยู่ที่รถเกี่ยวขวัญใจ ชาวนาครับผมนะ เป็นรถเกี่ยวทรงค่อนข้างที่จะ แปลกตา ท่านผู้ชมแล้วก็แปลกตาของผมเช่นเดียวกันนะครับผมนะ ก็ การออกแบบดีไซน์ของเขาก็ ประมาณนี้เลยครับรูปทรงของเขาก็ค่อนข้างที่จะ เอวบางนะครับผมเอวบาง รูปร่างค่อนข้างที่จะ สูงโปร่งนะครับผมนะ ขวัญใจชาวนา 99 ครับผมนะสเปคของเขา จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรา มาดูกันหน่อยฮะตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ช่วงล่างของเขาเป็น ช่วงล่าง 12 HT ครับ แต่ตัวนี้เป็นช่วงล่างของแมงป่อง นะช่วงล่างแมงป่อง ตู้นวดนี่5 ฟุต 8นะครับผมนะ ตู้นวด5 ฟุต 8เลยนะ ปากเกี่ยว2 เมตร 90 2 เมตร 9ครับผมนะสเปคนี้ก็ถือว่าสมส่วนของเขาอยู่นะฮะ ลูกนวดนี่อยู่ที่ 19 นิ้วครับผมอุ้มอยู่ที่2 ตัน 3นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่ครับผมฮีโน่ J4 Turbo ฮะ ตัวนี้ roller นี่ให้มา 11 ลูกครับผมนะ roller ล่างฮะ ใบแท็กนี่48 ใบ 48 ข้อครับผม ตัวนี้ใช้ ปั๊มเป็นปั๊มแฝดนะเป็นปั๊มอีตันครับผมปั๊มแฝดเบอร์ 23โอ้ปั๊มใหญ่น่าดูนะ <laughs> โอ้ปั๊มใหญ่ครับผม ปั๊มใหญ่ แบบนี้ในช่วงล่างนี่ไม่ต้องกลัวเรื่องกำลังครับ นะครับ นะสแตนเลสแท้304เลดบิลเลอร์ฮะ เงาวิ่งเลยนะเงาวับเลยทุกคน ก็ ทรงนี้นี่รับรองครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน นะครับขวัญใจชาวนา 99 ครับผมนะ ครับ ทรงคล้ายๆวิชาญนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้หม้อน้ำหม้อออยนี่ก็จะ อยู่เรียงกันแบบแนวตั้งครับผมนะเรียงกันแบบแนวตั้งเลยนะ กรองอากาศ ถังไฮดรอลิกนะครับผมนะ กรองอากาศดีของเขาอย่างดีฮะ เป็น ชิ้นงานที่ค่อนข้างที่จะ ใหม่พอสมควรนะครับผมนะ ครับช่วงล่างนี่ให้มา ลูก roller 11 ตัวนะครับ roller ล่างบน 2 นะครับ ไปแท็ก 80 เซนครับตัวนี้นะครับ ชุดยกคอนี่ก็ ฝังไว้อยู่ด้านใน กึ่งกลางของชุด คานช่วงล่างของรถเกี่ยวครับผม รุ่นนี้คอก็จะสั้นลงหน่อย นะครับผม ชุดสับ คอเกี่ยวก็น่าจะใช้ระบบเป็นตัวชุดหน้าแป้นจับ น่าจะใช้เป็นระบบไฟฟ้าครับผมนะ คล้ายๆคอมของพวกแอร์คอมแอร์ต่างๆนะ สับปากเกี่ยวใช้ระบบยิงลม ระบบลมน่าจะใช้อยู่2ตัวนะครับ นี่ถังน้ำมันเนี่ยก็150 ลิตรครับผมนะตัวนี้ เอาท่อปล่อยข้าวต่างๆนี่ก็ถือว่าทำมาดีครับ เป็นท่อใหญ่ครับผมท่อใหญ่เครื่องยนต์ก็จัดวางได้ดี โอ้เป็นเครื่องยนต์ฮีโน่นะ ฮีโน่เทอร์โบคู่ครับ เป็นเครื่อง J4 แต่ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องไฟนะ เครื่องไฟครับผมเครื่องไฟนะครับ2024นะครับผม ก็ ราคา ตัวนี้ก็อยู่ที่2 ล้าน 2 ล้าน 2อ่ะมอเตอร์ใช้ของอะไรเดี๋ยวมาดูฮะมอเตอร์ใช้ของคายาบ้า อ่ะ ตัวเดินใช้ของ12แมงปองครับ12แมงปอง อันนี้ มีเจ้าของยังเนี่ย อันนี้มีเจ้าของยัง ฮะจองไปยัง ฮะ มีลูกค้าจองยังคันเนี้ย ยังโอ้ เอาใครสนใจก็สั่งจองได้ครับผมนะ ขวัญใจ ชาวนานะครับผมขวัญใจชาวนา สวยอยู่ครับผมคันนี้นะครับ ฝากเขาด้วยครับผมขวัญใจ ชาวนาครับผมรถเกี่ยวสเปคกลางๆครับผมนะ แต่ว่า เครื่องยนต์ ตัวเดินนี่ ตัวนี้แรงครับผมแรงมากครับ เอาฝากกันไว้ด้วยครับผมนะสวัสดีครับ